ให้ข้อคิดกับ FC นะครับ แล้วก็คนที่ศรัทธานะครับ สำหรับคนที่ไม่ศรัทธา
มาฟังความรู้สึกของตาชาญนะครับทุกคน
เขาก็ นั่นแหละแค่เห็นภาพเฉยๆ เขายังเจ็บตาเลยนะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ
กล่าวถึงองค์ปู่นะฮะ
คนที่รักกันมันก็รักนะครับ คนที่ศรัทธาก็ศรัทธา ก็มันเป็นส่วนบุคคล เราก็ไม่ได้บังคับใครว่าให้มาศรัทธา คนภาคอีสานเรา ก็ศรัทธานะครับ ส่วนมากนะครับศรัทธานะครับ พญานาคองค์ปู่ปริจิตรนาคานาคราชนะครับ
มีใครอยู่ในบ้าน
ไปเลยไม่มีครับ
โทรศัพท์อยู่นั่นไหม
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
อยู่ครับอยู่
ช่องเพชรสมร
เดี๋ยว พูดไปมากมาย
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะเอาไปพูดเอาไปเล่นก็เอาไปเลยครับตาไม่ได้หวงครับตาพูดออกไปด้วยความด้วยใจจริงของตานะครับ ที่ลุงป้าไปตาก็ไม่ได้เหนียวหลังลุงป้าเลยนะครับ ไปเถอะลูก ไปเพื่อความสบายใจของลูก นะ บางที คนเราอาจจะผ่อนลงมานะครับ คือไม่เห็นแล้ว มันก็อาจจะผ่อนคลายลงมานะครับ ให้ลูกไปสร้างไว้เถอะนะ วันไหนเราร้อนเราก็ไปพักผ่อนเราก็ไปอยู่บ้าน แต่ถามว่า รู้สึกเป็นยังไงใจหายไหมใจหายครับ เห็นลูกเก็บของใจหายไหมครับใจหายครับ อันนี้คือความรู้สึกของคนเป็นพ่อนะครับ แต่ก็พูดกับลูกสาวแล้วเมื่อเช้าว่าพ่อจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะดูแลบ้านให้ พ่อจะดูแลบ้านให้ แขกมาพ่อก็ต้อนรับแขก แล้วก็ขอฝาก FC ว่า ใครที่เคยยุยงใส่ร้าย ว่าลุงอย่างนั้นอย่างนี้ว่าป้าอย่างนั้นนี้ ก็ขอพอทีเถอะครับ พอทีเถอะ เรารู้หมดนะครับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเรา ที่เราสร้าง เราก็บอกอยู่แล้วว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดปัญหาใหญ่โตถึงขนาดนี้ จะเลื้อรังถึงขนาดนี้ อันนี้ผ่านมาเป็น2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ ก็ยังไม่จบไม่สิ้น ถ้าย้ายไปอยู่วังเยี่ยม มันก็ไม่ใช่องค์ปู่องค์นี้ ก็เป็นอาจจะเป็นองค์ใหม่
ครับ
นะ เพราะองค์ปู่ท่านอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ รับองค์ปู่ปริจิตรอยู่ตรงนี้
ครับ แต่เห็นพระอาจารย์พลบอกว่าสามารถย้ายไปได้
ได้ครับได้ครับตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเอาใส่รถไปได้นะครับ
ครับ
เอาไปได้นะครับ แต่ว่าความสำคัญข้อคิดความสำคัญคือ อย่างที่จิตใจปู่อยู่ตรงนี้ งั้นหลวงปู่ไม่เกิดตรงนี้ งั้นปู่ปริจิตไม่เกิดตรงนี้ ใครที่เคยยุยงใส่ร้าย ว่าลุงอย่างนั้นอย่างนี้ว่าป้าอย่างนั้นนี้ ก็ขอพอทีเถอะครับ พอทีเถอะ เรารู้หมดนะครับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเรา ที่เราสร้าง เราก็บอกอยู่แล้วว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดปัญหาใหญ่โตถึงขนาดนี้ จะเลื้อรังถึงขนาดนี้ อันนี้ผ่านมาเป็น2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ ก็ยังไม่จบไม่สิ้น
ไปตาลงไล่ไปหานอน เขาบ่อยู่แล้วนอนได้
ครับสำหรับวันนี้นะครับตาก็จะลงไลฟ์ก่อนนะครับ ตาก็จะลงไลฟ์ก่อนนะครับก็หลานสาวบอกว่าก็ลงไลฟ์ก็เอาไว้ตอนเที่ยงค่อยคุยกันใหม่นะครับ ค่อยคุยกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
ลงไว้ที่
FC นะครับ
ยังบ่ถึง8 นาทีอยู่
ขอบคุณ FC ที่มากดไลค์ให้ตานะครับ
นี่คือความ
แล้วก็มาฟังตาพูดนะครับ
รู้สึกของตาชาญนะครับที่พูดถึง
อันนี้เป็นความ
องค์ปู่ปาริจิตนาคราชเนาะ
ในหัวอกตาเองนะครับ
วังพญานาคบ้านลุงพล
ก็จบลงแค่นี้นะคะ บอกเขากดไลค์ไหม บอกเขากดไลค์ไหม
ไม่บอกเขาจะกดให้ก็กดไม่กดให้ก็แล้วแต่คือเราไม่ต้องไปบังคับเขาใครจะกดให้ไม่กดให้ก็ไม่ว่ากัน
พูดความจริงซะอย่าง คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ถ้าย้ายไปอยู่วังเยี่ยม จะเป็นยังไงครับตา
ฝากกด
ตารู้สึกยังไง
ไปอยู่วังเยี่ยมมันคนละส่วนเลยนะ
มาก
คนละส่วนเลยใช่ไหม
ถ้าย้ายไปอยู่วังเยี่ยม มันก็ไม่ใช่องค์ปู่องค์นี้ ก็เป็นอาจจะเป็นองค์ใหม่
ครับ
นะ เพราะองค์ปู่ท่านอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ รับองค์ปู่ปริจิตรอยู่ตรงนี้
ครับ แต่เห็นพระอาจารย์พลบอกว่าสามารถย้ายไปได้
ได้ครับได้ครับตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเอาใส่รถไปได้นะครับ
ครับ
เอาไปได้นะครับ แต่ว่าความสำคัญข้อคิดความสำคัญคือ อย่างที่จิตใจปู่อยู่ตรงนี้ งั้นหลวงปู่ไม่เกิดตรงนี้ งั้นปู่ปริจิตไม่เกิดตรงนี้
เห็นพระอาจารย์ว่า เอาส่วนหัวไปก็ได้แต่ว่าไปทำต่อเติมที่มันก็ได้นะครับ
ไปต่อได้ไปต่อได้ทำได้ <coughs> ไปทำได้ได้หมดนะครับ ก็เหมือนคนนะครับคนที่ย้ายไปอยู่วังเยี่ยม
ครับ
แต่ใจมันยังอยู่กกอก มันก็ไปแค่กาย
ครับ
ไปแค่กายใจไม่ไปด้วย องค์ปู่ก็เหมือนกัน
ครับ
จะเอาร่างท่านไปจะเอาร่างท่านไปไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าความศรัทธามันอยู่ตรงนี้
ครับ
ความศรัทธามันอยู่ตรงนี้ คนเขาที่เคยมาที่เคยศรัทธาองค์ปู่ใช่ไหมมาเห็นตรงนี้อ้างว้างปุ๊บใช่ไหมใจเขาหายแวบเลย เอาหายไปไหน
ยังไงก็แล้วแต่ก็ตามนั้นครับทุกคนเพราะว่าศาลก็ตัดสินมาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดของตาชาญนะครับ
เราก็แค่นี้ เราก็คนชาวบ้านธรรมดา ใช่อันนี้เป็นความคิดของตาเอง
ฮะ เป็นความคิดของตาชาญนะถูกผิดประการนะยังไงก็นะก็รอดูนะครับแต่ว่านี่คือความคิดเห็นเนาะว่า นะเคยมีประชามติของชุมชนแล้วว่าให้
ก็ที่เราสร้างขึ้นมาก็ถือว่า เราก็อยาก
องค์ปู่ไว้นะครับ
ให้มันมีความเจริญ
นะแต่ว่าในเมื่อศาลตัดสินมาแล้วจะมีทางยังไง
รุ่งเรืองในหมู่บ้าน
ก็แล้วแต่นะเราก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ที่ ขอแสดงความรู้สึกหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็มาฟังความรู้สึกของตาชาญเกี่ยวกับองค์ปู่ปาริจิตเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ